เห็นสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ลุงช่างและป้าแปลงผักนะคะ เห็นหน้าอีปาจวดแล้วแบบ ขยะแขยงนะ เอฟ ซี เป็นคนที่เกลียดมากเลยอะ พอป้าออกมาขอบคุณ อีปาจวด อีหน้าตอบมันแบบ ของขึ้น นะ ของขึ้นมากเลย บอกว่าน้องไม่ได้ต้องการคำขอบคุณ เขาต้องการคำขอโทษจากมึงสองคน ว่าผัวมึงฆ่าลูกกูตาย เอา นี่ขนาดสองแปดแปดเนี่ย เขายังยกเลย มึงเอาหลักฐานมาสิ กล้องวงจรปิดยังไม่มีเลยอะ มึงเห็นไหมว่าเขาทำอะ เวลาพูดมันของมันก็ขึ้นนะ เอฟ ซี ดูมันพูดหน้าตาเฉย ใส่ร้ายป้ายสีเขาทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุ เวรกรรมมันถึงได้ตามสนองอยู่ทุกวันเนี่ยครอบครัวแตกแยกคำสาบานเห็นไหม เอฟ ซี คืออดไม่ได้จริงๆเลยนะ คือคนมันไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำไง เออ ใส่ร้ายป้ายสีคนน่ะมันบาป มึงตายกี่ชาติกี่ชาตินะ กูจะบอกให้นะ มึงก็ไม่เจริญหรอก มึงก็จะมีแต่กรรมตามตัวมึงอ่ะ กูจะบอกให้ ปากพะว่าพะเว่โอ้โห นี่ใครไปขอบคุณนะโอ้โห อีนี่ดิ้นใหญ่เลยนะคะ ดีนะ ที่หลายคนไม่ขอบคุณน่ะ นี่ขนาดขอบคุณไปกี่คนนะ เป็นไง ถูกด่ากันหมดเลย เห็นไหม ขอบคุณไม่ได้ค่ะ อีนี่ดิ้นอย่างเดียว อีนี่คือใครหมาค่ะ อีหมานะคะ แค่นั้นแหละ อีหมาหน้าตอบนะคะ เอฟ ซี นะ ทุเรศ หน้าตาอัปลักษณ์ก็จิตใจยังซามอีก ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขา ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ เอฟ ซี มันคิดได้ยังไงอ่ะ มีคนออกไปขอบคุณ โอ้โห ด่าสาดใหญ่เลย ก็บอกว่าผัวมึงอะไปขอบคุณผัวมึง ผัวมึงเนี่ยนะ เป็นคนฆ่าลูกกูอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ยตายแล้ว พระเจ้าจอร์จ กูถามจริงเหอะ ตอนที่เกิดเรื่องอะ มึงหายหัวไปไหน ทำไมมึงไม่เห็นไปหาลูกมึงมั่งวะ ศพลูกมึง มึงยังไม่อยากจะเห็นเลย กูไม่อยากจะพูดเลยนะ แต่มันอดไม่ได้ว่ะ เออ แล้วไปโทษไปใส่ร้ายป้ายสีเขากรรมกำลังตามสนองมึงแล้วเนี่ย ไปใส่ร้ายคนอื่นเขาน่ะ จะบอกให้ ใส่ร้ายว่าเขาถูกฆ่าเด็กอย่างนั้นอย่างนี้ ขนาด ศาลพิพากษามาแล้วนะ ถึงจะติดคุกยี่สิบปีก็จริงอะ แต่มันยังมีการต่อสู้หลักฐานมันไม่เพียงพอ เห็นเห็นกันอยู่ ใช่ไหม เอฟ ซี สาธุขอให้เวรกรรมตามสนองมันด้วยเถิด จริงๆเลยนะ เห็นหน้าตามันแล้วแบบ เอฟ ซี เอ้ย แบบ คุณแบบ ฉ่อล้อแบบ มันน่าหมั่นไส้อ่ะ นะด่าเขาว่าเขาสารพัดสารเพ อีนี่ไม่เจริญหรอกค่ะ เอฟ ซี มันไม่เจริญหรอก มีแต่ตกต่ำมันจริงๆเลยนะ ดูหน้าตามันนี่แบบ คือดำแบบ เหี่ยวแบบ ราศีไม่มีอ่ะ เอฟ ซี ตลกอ่ะ เห็นหน้ามันแล้วก็ตลกตลกไงก็ไม่รู้อ่ะ บอกบอกไม่ถูกอ่ะ คือแบบ ด่าเขาสาดเขาไปหมด คนน่ะที่ใส่ร้ายป้ายสีเขาอ่ะ ระวังกรรมจะตามสนองนะกูจะบอกให้ โอ้โห ตลกมากเลยนะ เอฟ ซี อีนี่นี่มันร้ายสุดๆอ่ะ เนี่ยครอบครัวมันถึงพิบัติเนี่ย มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ เอฟ ซี โอ้โห ออกมาทำหน้าแบบ แล้ว ขนาดลูกมึงเสียชีวิตมึงยังไม่เคยไปดูดำดูดีเลยกูยังงึดหลาย แต่ไอคนที่ดูดำดูดีเนี่ยถูกใส่ร้ายป้ายสีโอ้ my god โอ้ไม่อยากจะพูดเลย นะ ตัวเองนี่หายหัวค่ะใช้อย่างเดียวชี้นิ้วชี้ตีนใช้เขาอย่างเดียวผลสุดท้ายก็โยนความผิด โอ้เหมือนแบบอีนางมารร้ายอะนะอีนางมารร้ายในละครอะ ใส่ร้ายป้ายสีเขา แต่ตัวเองเนี่ยรู้หมดทุกอย่าง ใช่ไหม ตลกอะดูสีหน้ามันเลย เอฟ ซี โอ้โห อีนี่มันชั่วมากเลยนะ จริงไม่เคยเห็นคนชั่วขนาดนี้เลยนะ มันชั่วได้ใจจริงๆเห็นมันออกมาแบบคือวันวันหนึ่งน่ะไม่ปกติอะ เอฟ ซี วันวันไม่ปกติอะออกมานั่งด่าสาดไปหมดอะทุกคนน่ะ ตอนนี้ทุกคนดูนะ คนดูเท่าไหร่สี่ห้าสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยเอง เอฟ ซี หายหมดแล้ว เขาเบื่อไงเขาเบื่อเบื่อเบื่อการสตอบแหลมันอะ ตลกอะ ใส่ร้ายเขา ขนาดสองแปดแปดเขายังถอนเลย <laughs> ถูกถอนไปแล้วอะ คิดดูแล้วกันน่ะ ลุงช่างกับป้าแปลงผักเขาเอาความดีเข้าสู้ ในเมื่อมึงใส่ร้ายเขาไปแล้วอ่ะเขาก็ต้องสู้คดีสินะเขาก็ต้องสู้คดีให้ถึงที่สุดกูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าลุงช่างเนี่ย นะได้เป็นไทยแล้วเนี่ย นะกูอยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามึงจะทำหน้าส้นตีนยังไงกูอยากรู้จริงๆอ่ะไม่ใช่ทำหน้าทำตาแบบหลับเลือนู่นนี่นั่น คนเรานะเขาไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำ จะบอกให้ แต่คนน่ะที่จะถูกย้อนสอนถูกกรรมย้อนสอนก็คือตัวของมึงเองอ่ะจำเอาไว้นะเว้ยกูจะบอกให้ตัวของมึงอ่ะ ไม่ใช่มานั่งโทษเขามึงนั่นแหละฆ่าลูกกูทั้งทางกล้องวงจรปิดเหี้ยส้นตีนอะไรไม่มีสักอย่างเสือกมานั่งโทษเขา อีดอกสร้อยงึดหลาย